โอโซนเจแปนนี่อ่านปลาเยอะนี่เมาแล้วเย้
ไปไหม ก็แม่
เออตรงนั้นก็มีในในจับมือกันไปเร็วไปแหลปลาเร็วจับมือไปแหลปลาเร็ว โอ้ ทางนี้มีไม้อ่านปลามาแหละแม่เร็ว ย่า วิ่งไปเลยได้อ่านปลาแล้ว เบ่งไอ้หัวจนกันเร็วไอ้อ่านปลาเร็ว จะเป็นอยู่ในอ่านปลาเร็ว บายบายเร็วบาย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 